สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Come With Me Review และตอนนี้ผมอยู่ที่โรงหนังเมเจอร์เพชรบุรี แน่นอนที่สุดว่าเรามาดูหนังเรื่อง The Flash นะครับทุกคน ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ เพราะว่ายังไม่ได้ดูนะ กำลังจะเข้าดูได้รอบ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วครับว่า ความมันฉากที่บอกว่าซาบซึ้ง แล้วก็สนุกสนานแล้วเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเนี่ยจะเป็นยังไง นะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงบรรยากาศการดู หลังดูจบ นะว่าเป็นยังไง ว่าหลังที่เราดูแล้วเป็นยังไงเราจะมาพูดความรู้สึกกันอีกทีหนึ่งตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่จะเข้าไปดูนะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ดูนะทุกคน เอ่อก็ค่อนข้างจะคาดหวังเรื่องนี้มากนะ The Flash เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่เราติดตามนะทุกคนว่าเป็นยังไง แถมยังมีแบทแมน มีซูเปอร์แมนซูเปอร์เกิร์ล อ่าต้องบอกว่าเป็นซูเปอร์เกิร์ลนะเพราะว่าเป็นผู้หญิง มาร่วม ในหนังนี้ด้วย ซึ่ง จะทำให้หนังเนี่ย มันเข้าไปอีกนะ รวมซูเปอร์ฮีโร่ หลักๆก็สามคนเข้าด้วยกันนะ มีทั้งซูเปอร์เกิร์ลแบทแมนแล้วก็ The Flash แถม The Flash เนี่ยยังมี multiverse มาอีกคนหนึ่งด้วยนะ จากที่ดูรีวิวมาระดับหนึ่ง นะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่า ใกล้ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวพอออกมาเราก็จะได้รู้แล้วว่าเออเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าประสบการณ์หลังดูจบ ให้ทุกคนได้ดูกัน ขอตัวไปดูก่อนนะครับทุกคน
ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ออกจากโรงหนังเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห เราเพลิดเพลินไปกับหนังโดยที่ไม่รู้ตัวเลย แล้วขอบอกว่าเรื่องนี้นะ ผมว่าเน้นไปที่ความตลกนะ ความสนุก แล้วก็มุกที่แบบว่า คือบางทีเราแอบขำไปโดยที่แบบว่าเสียงดังในโรงหนังด้วยนะ มีความตลกมากเรื่องนี้นะ The Flash นะทุกคน คือแบบว่าผมนี่ขำลั่นลั่นโลงเลยนะ บางช่วงนะ ยิงมุกกระจายเลยเรื่องเนี้ย คือจะไปซาบซึ้งกับตอนท้าย แล้วก็มีตัวละครที่เซอร์ไพรส์โผล่มาแบบว่าไม่ขาดสาย ตัวละครระดับแม่เหล็ก ระดับซูเปอร์ฮีโร่ของ ดี ซี โผล่มาเกือบหมดนะทุกคน แล้วก็ ก็คาดเดาไม่ได้เหมือนเดิม หนังชอบทำอะไรที่เราคาดเดาไม่ได้ แล้วก็เต็มสิบ เต็มสิบผมให้เก้านะ ไม่ไม่ไม่สิบเต็มนะเรื่องนี้นะ ถามว่าทำไมทำไมให้เก้า เพราะว่ามันพระเอกอะพูดมากเกินไปอะมันมันติดตรงเนี้ย ผมรู้สึกว่ายิ่งมีพระเอกสองคนน่ะ และเป็น The Flash ทั้งคู่อะมาอยู่ด้วยกันน่ะ มันยิ่งคุยกัน ยิ่งคุยกันมากเกินน่ะ เป็นคล้ายๆ ถ้าเปรียบเทียบกับฝั่งมาเวลอ่ะ ก็จะคล้ายๆ Spider-Man The Flash กับ Spider-Man ก็จะมีความคล้ายกันที่แบบว่าช่างพูดช่างพูดมากอ่ะ เจอใครก็พูดไปหมด คุยไปหมดทุกคน เนี่ยเป็นจุดที่ผมตัดคะแนนเข้าไป เต็มสิบก็เลยให้เก้า แต่รวมๆแล้วทุกอย่างดีหมด ดีหมดเลย ความซาบซึ้งนะครับ ในความรัก ที่มีต่อแม่นะครับ ระหว่าง The Flash กับแม่นะทุกคน ย้อนเวลาไปช่วยแม่ อันนี้ใน teaser ตัวอย่างก็มีให้เห็นอยู่แล้ว ทุกคนก็เดาออกแล้ว แต่ว่าในเนื้อเรื่องที่ทุกคนเนี่ยเดาไม่ได้เลยนะคือ ตัวละครที่เปลี่ยนไปเป็นมาของแบทแมนนะ แล้วก็ไม่เฉลยด้วยว่าทำไมถึงเปลี่ยนนะฮะ ตอนท้ายนี่นะ <coughs> ก็เป็นกิมมิคที่เขาทิ้งเอาไว้ให้มีความน่าติดตามนั่นเอง แต่ก็อยากให้มาดูทุกคน เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกมากๆนะ The Flash แล้วตอนนี้ก็ดึกมากแล้วด้วย ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปรีวิว ภาพยนตร์ที่เที่ยวสนุกๆ รำวงสนุกๆนะครับ แล้วก็อาหารอร่อยอร่อยนะฮะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดซับให้ช่อง CWM ทู ด้วย สำหรับวันนี้ CWM ทู ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
All right, you ready?
Street Fighter six.